สวัสดีค่ะ พบกับรายการวันศุกร์ ทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่มนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่นายอยากจะนำเรื่องราวของความสุขมาแบ่งปันกัน หรือเรื่องราวของการผ่านความทุกข์ไปสู่ความสุขได้ รวมไปถึงเรื่องเล่าที่ได้ไปอ่านพบเจอแล้วก็อยากมาแบ่งปันให้เราได้พบกับรอยยิ้ม เล็กๆ ถึงแม้ว่าช่วงเวลา ในบางช่วงของชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะมีความยากลำบากหรือว่ามีความทุกข์ แต่การที่เราได้ พบเจอเรื่องราวของความสุขเล็กๆ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้พักตัวเองจากความทุกข์แล้วก็ความรู้สึกยาก ก็วันนี้นะก็มีเรื่องเล่า ของ ความรักและก็กาลเวลา เรื่องก็มีว่า ก็มีกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ มีเกาะแห่งหนึ่งซึ่งเกาะแห่งเนี้ย ก็จะมีเจ้าความรู้สึกทั้งหลายแหล่เนี่ยอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธ ความวางใจ หรือ ความรู้สึกหลายๆอย่างที่มีทั้งหมดเนี่ย รวมไปถึงเจ้าความรักแล้วก็กาลเวลา ตราบเท่าที่ทุกๆความรู้สึกเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่บนเกาะ ผู้คนบนโลกใบนี้ก็จะสามารถที่จะอยู่กับความรู้สึกเหล่านี้ได้ นะ แล้วความรู้สึกเหล่านี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันบนเกาะนั้น แล้วจู่ๆวันหนึ่งค่ะ เกิดก็มีประกาศขึ้นมาว่า น้ำกำลังจะท่วมเกาะนี้ ทุกๆความรู้สึก จำเป็นที่จะต้องอพยพ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันอาจจะตายได้ และถ้าเมื่อไหร่ที่มันตาย ทุกๆคนบนโลกใบนี้ก็จะไร้ความรู้สึกไปตลอดกาล ความรู้สึกแต่ละตัวก็พยายามเตรียมเรือนะคะ เพื่อที่จะออกจากเกาะไป ก็มีเหลือเจ้าตัวความรักเนี่ยแหละเป็นตัวเดียวที่ตัดสินใจว่าจะอยู่จนกระทั่งเกาะเริ่มจะจมมันถึงจะคิดที่จะไป แล้วพอเกาะใกล้จะจมนะ เจ้าความรักก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะออกจากเกาะ แต่ปรากฏว่าไม่มีเรือเหลือเลย ความรักก็เริ่มวิตกกังวลแล้วว่าเรือคงถูกความรู้สึกต่างๆเนี่ย เอาไปหมดแล้ว แล้วในขณะที่เขากำลังรู้สึกแย่อยู่นั้น เขาก็เห็นเรือของความร่ำรวยเนี่ย ซึ่งเป็นเรือที่สวยที่สุดเนี่ยกำลังผ่านไป เจ้าความรักก็เลยบอกว่า ความร่ำรวย ความร่ำรวย ช่วยพาฉันไปกับเธอหน่อยสิ แต่เจ้าความร่ำรวยก็ตอบว่า คงไม่ได้หรอก เพราะว่าในเรือเนี่ย มีทองแล้วก็เงินเต็มไปหมดเลย เสียใจจริงๆนะที่ฉันไม่มีที่เหลือว่างพอสำหรับเธอ ความร่ำรวยไม่มีที่พอสำหรับความรัก และในตอนนั้นเอง ความรัก ก็หันไปเจอเจ้าความหยิ่งยโสกำลังเอาเรือออกจากเกาะ แล้วก็กำลังจะผ่านมันไป ความรักก็เลยอ้อนวอน ความหยิ่งยโส ความหยิ่งยโส ช่วยฉันหน่อยสิ ความหยิ่งยโสก็ตอบกลับมาว่า โอ๊ย ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอกเจ้าความรัก เพราะว่าเธอดูเหนอะหนะไปหมด และเธออาจจะทำให้เรือของฉันหมองได้ ความหยิ่งยโส กลัวว่าความรักจะทำให้เขาดูไม่สูงส่งมากพอ ความเศร้าก็ใกล้เข้ามาจนความรักเรียกหาเขาได้ ความรักก็เลยขอความช่วยเหลือจากความเศร้า แต่ความเศร้าก็บอกว่า ฉันคงให้เธอไปไม่ได้หรอกความรัก เพราะว่าฉันน่ะชอบที่จะอยู่คนเดียว ตามลำพัง ความเศร้า ช่างหวงแหนความโดดเดี่ยวเกินกว่าที่จะรับความรักได้ และในเวลานั้นความสุขก็ผ่าน มาถึงความรักเช่นกัน ความรักพยายามตะโกนเรียกความสุข แต่ความสุขนั้นน่ะ มันก็เป็นเพราะว่าเขามีความสุขมากเกินไป และเขากำลังตื่นเต้นรู้สึกเบิกบาน จนกระทั่งเจ้าความสุขนั้นน่ะ ก็ไม่ได้ยินเสียงที่ความรักเรียก เมื่อความสุขเบิกบานหรรษา จึงทำให้เราไม่ได้ยินเสียงเรียกของความรักเป็นประจำ ความรัก ก็รู้สึกว่าไม่เชื่อตัวเองเลยว่าทำไมฉันช่างโชคร้ายเหลือเกิน และเกาะเนี้ยก็กำลังจะจมลง และในทันใดนั้นเองก็มีเสียงผู้ชราคนหนึ่ง ได้ร้องเรียกความรักแล้วก็บอกว่า มาสิความรัก ฉันรับเธอไปด้วยกันเองก็ได้ ความรักก็มีความสุขมากแล้วก็กระโดดขึ้นเรือไปกับผู้ชรา และเขาก็อยู่กับความรู้สึกที่มีความสุขจนกระทั่งเมื่อไปถึงที่เกาะแห่งใหม่ ด้วยเพราะว่าเจ้าความรักเนี่ยมีความสุขมาก เจ้าความรักก็เลยลืมที่จะถามชื่อของผู้ชรา และเมื่อเขา ถึงฝั่ง ผู้ชราก็เดินทางไปตามทางของเขาต่อไป ความรักก็ ผ่านมาเจอกับตัวของเจ้าความรู้ เจ้าความรู้กำลังนั่งอยู่ เจ้าความรักก็เข้าไปนั่งข้างๆ แล้วก็ถามเจ้าตัวความรู้ว่า เธอรู้ไหม ผู้ชราที่ช่วยฉันเมื่อสักครู่เนี่ย แล้วเขาก็เพิ่งจากไปเมื่อกี้ เขาคือใครอะ เจ้าตัวความรู้ก็ตอบว่า อ๋อ เขาคือกาลเวลา กาลเวลาเหรอ แล้วทำไมกาลเวลาถึงช่วยฉันล่ะ ความรักก็ถามเจ้าความรู้นะ เจ้าความรู้ก็ตอบว่า ก็เพราะว่ามีเพียงกาลเวลาเท่านั้นแหละ ที่สามารถจะเข้าใจคุณค่าความหมายของความรักได้ และนับแต่นั้นมา ความรัก ก็ตามหากาลเวลาและเขาทั้งสองก็ไม่เคยแยกจากกันได้เลย แม้กระทั่งว่า หลายครั้งที่ผู้คนมากมายมักจะหลงลืมว่าสองสิ่งนี้เขาจะต้องอยู่ด้วยกัน เมื่อเขาหวงกาลเวลาเขาก็มักจะหลงลืมความรัก แล้วถ้าเมื่อเขาพบกับความรัก กาลเวลาก็ช่างผ่านไปรวดเร็วจนเขาลืมเก็บเป็นความทรงจำ มีเพียงผู้ที่ตระหนักถึงสองสิ่งนี้พร้อมๆกัน เท่านั้นที่จะทำให้ความทรงจำนั้นมีค่าและก็ยั่งยืน และยิ่งถ้าหากใครบางคนหลงลืมทั้งสองสิ่ง ทั้งความรักและกาลเวลา ความสัมพันธ์ก็มิอาจหวนคืน เนี่ยค่ะ คือนิทานเรื่องราวของความรักและกาลเวลา ตอนที่นาได้อ่านเรื่องนี้ นาก็อมยิ้มนะ แล้วก็รู้สึกได้ว่า จริงนะ มันทำให้นาได้ลองทบทวนกลับไป แล้วนาก็พบว่า นาทำงานกับ องค์กร ทำงานกับครอบครัว ทำงานเยียวยากับปมของมนุษย์เต็มไปหมด นะพบว่าไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนทั้งการงานเราต่างรู้ว่า ในแต่ละห้วงเวลาเนี่ยมันคือการที่เราต้องตระหนักถึงความผูกพันผ่านกาลเวลาที่เรามีความสุขด้วยกัน แล้วถ้าเราเก็บเกี่ยวความสุขภายใต้ที่เราตระหนักถึงกาลเวลา ช่วงเวลานั้นก็จะมีค่าและก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เราเผชิญความทุกข์ได้เนาะ และในวันที่เราต้องเผชิญความทุกข์เนี่ยการที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วันนั้นก็คือวันที่เราต้องใช้ความรักมากมาย แล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่มีความหมายของกันและกันมาในการเผชิญหน้าของความทุกข์ ถ้าเราตระหนักถึงสองสิ่งนี้เราก็จะเกิดความสัมพันธ์แล้วก็เกิดความทรงจำที่มีค่าภายใต้ความสัมพันธ์นั้นเนาะ แต่นายเห็นว่าหลายคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนิ่นนาน โดยเฉพาะคนที่ก็จะเห็นคู่ชีวิตหลายๆคู่ชีวิตเนาะ ในวันที่เขายังไม่มีเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตที่แบบ สู้ไปด้วยกันพยายามผ่านความทุกข์ความยากลำบากของชีวิตคู่ไปด้วยกัน กัดฟันแล้วก็ร่วมกันทำงานแต่พอถึงวันที่เริ่มมีความร่ำรวย ความร่ำรวยก็มักจะหลงลืมความรัก และตอนนั้นชีวิตคู่ก็มักที่จะ เฝ้าแต่มองหาแต่ความสุข แล้วก็ อยู่กับความสุข ที่อยากได้จนลืมเสียงของความรัก นะว่านิทานเรื่องนี้เขาน่ารักมากเลยเนาะ แล้วมันก็ทำให้นึกถึงอีกมุมหนึ่งก็คือว่า จริงเลยนะเวลาที่เราเกิดความโศกเศร้า เวลาที่เราเกิดความโศกเศร้านั้นนะหากเราตระหนักถึงวันเวลามากมายของช่วงเวลาที่เรามีความรัก ความโศกเศร้าก็จะไม่โดดเดี่ยวเกินไปเนาะ แล้วก็ความรักกับกาลเวลาที่มีค่านั้นก็จะเข้ามาแทนที่แล้วก็ดูแลความโศกเศร้าของเราได้ง่าย แต่เวลาที่เราจมไปอยู่กับความโศกเศร้าแล้วเราก็อยากที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวมากเกินไป เราก็จะลืมช่วงเวลา ของความรักที่มีค่าของชีวิตเรา แล้วก็ดิ่งไปอยู่กับความโศกเศร้า ก็ฝากไว้นะคะว่าความสุขที่มีค่าของพวกเราเนี่ย มันคือการเก็บเกี่ยวความรักผ่านกาลเวลาที่มีความหมายด้วยกัน ตระหนักถึงเขาบ่อยๆค่ะ แล้วเวลาที่ตระหนักถึงเขา ตระหนักถึงเขาทั้งคู่นะคะความรักและกาลเวลาค่ะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ ทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่ม ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิพื้นที่ปัญลักษณ์นะคะ